มายุราครบสูตรสนับสนุนโดยเต้าหู้ไข่ไก่ซีพีมีดีมากกว่าแกงจืดผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอมอร่อยคู่ครัวไทยยูรากูตตาเบอรี่โทร02-721-3555ตอนนี้ผมอยู่ในในครัวพัฒธาการเชียงเกล่านะครับยืนอยู่กับเช็ไก่ครับ ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้เราก็ทําทำปอกห้วสดนึ่งกระเทียมกันครับผมส่วนผสมเราก็มีบลูคลลี่สดนะครับผมปอกห้วสดต้นหอมกระเทียมเจียวแล้วก็กระเทียมสดน้ําตาลพริกไทยผนแล้วก็น้ําซุปจากทางร้านครับผมแล้วซอสซีอิ๊วขาวครับผมขั้นตอนแรกก็ปอกห้อไปน,นึ่งก่อนครับผมระหว่างที่นึ่งปอาหื้นเราก็พวกบลูคลี่แล้วก็ทำน้ำซอสไป้ร้อแล้วกันครับผมตัวเด็ดของเมนูนี้ก็คือเราคัดสรรป่าหี้ ตัวใหญ่แล้วก็สดนะครับเพราะว่าคัดเฉพาะเป๋าเมือที่มีคุณภาพเข้ามาน้ำซ้อนเปสู่สของทางร้านครับผมรปรุงเองครับแล้วทำไงต่อไปเปาเมือเราก็ตั้งสุกแล้วครับผมแล้วก็มาใส่กานแลครับต่อไปทำน้ำซ้อนครับผมลาดเป่าเมือใส่กระเทียมส่วนก่อนครับผมปุ๊บจากทั้งร้านครับผมก็ซีอิ๊วขาว โอเคครับเมื่อเราได้ทำซอนแล้วก็รา,าดลงที่ตัวเป่าเนือครับผม,มเห็นแล้วครับเป่าเงือสดนึ่งกระเทียมจากพัดการเชียงกันลีลาครับสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ CP CP เติมชีวิตที่ดีผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอมตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยกว่า50ปี ตักเป็นอะไรคะกําลังจะดูว่ากางเกงมันตึงแค่ไหนหแหมเวลามาทานอาหารจรีนนี่มันอ,ร,อร่อยร่อยเราจะทานเยอะบางทีลุกไม่ไหวน,นะต้องกินแบบกินเต็มที่กางเกงนี่ตึงเลยแต่จริงๆอร่อยมากอร่อแนะนำโดยเฉพาะเมนูเปาฮื้อสดนึ่งกระเทียมบอกเลยว่าเลิศหรูเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นวิธีไปแล้วแต่ทําไมอะ่ะควรทากินเองไหม จริงๆแล้วถ้าบอกจากใจจริงไม่ควรทํามาทานที่นี่ดีกว่าถูกต้องต้นตำรับอร่อยแท้แน่นอนต้นตำรับอร่อยอย่างที่บอกแล้วก็มีเมนูเด็ดๆให้เลือกหลากหลายเมื่อกี้จะเป็นครอบครัวมีโต๊ะมีห้องสนุกซานนานและที่สําคัญนี่ข้างๆดิฉันเห็นหรือยังขนมไหว้พระจันทร์เดี๋ยวว่าจะขนไปสักเจ็ดอมีหลายไซส์หลายขนาดเออแล้วก็มีทั้งหมดรู้สึกว่าจะประมาณ16ไซส์ไซส์ทุลงทุเรียนอร่อย นะคะแวะมาชิมแล้วก็ห่อคิ้วกับไปบ้านด้วยแม่ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณสําหรับพัตนาคัรเชียงกาลิีลาสาขาสีลมค่ะและคุณผู้ชมนะคะก็สามารถชมเรื่องราวย้อนหลังได้ที่ f c e e o o o ไมยุราครบสูตรหรือว่าติดต่อเรา2คนนะคะได้ทางช่องทางข้างล่างนี้นะะเลยค่ะเมยรก็มาบอกเล่ามโม่ๆกันนะคะแล้วก็เรื่องของกิจกรรมต่างๆสามารถชมย้อนหลังได้เลยนะคะรายการไมยุราครบสูตรอ่ะวันนี้คุจะต้อง ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการไมยุ<ล>าราครบ,ครบสูตร,ตรวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ